และด้านหลังเราก็เป็นน้ำตกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ สูงมาก นู่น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 ถ้ามองเนี่ย จะเห็นน้ำตกนะครับที่มาตกลงมาจาก หน้าผาตรงด้านนู้นเลย นะฮะแล้วก็ หลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดที่มีอัญมณีขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็อย่างเลื่องลือเกี่ยวกับว่าแหวนกลอีกต่างหากนะครับ ที่นี่ก็คือจังหวัด จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ มาดูกันว่าที่จันทบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ให้เราไปเช็คอินไปถ่ายภาพกันนะครับ เดี๋ยวไปตามไปกันเลยครับไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ถือถือว่าแบบว่าวัดนี้เป็นวัดสวยนะครับ วัดนี้ชื่อวัดปากน้ำ แขมหนูนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เขาเรียกว่า วัดวัดสีน้ำเงิน หรือโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งวัดนี้จะ ประดับด้วยเซรามิกสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นด้านหลังนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกัน แล้วก็ไปดูจุดต่อไปกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเซรามิกทั้งหมดนะฮะนี่ นี่นะครับสวยมากๆทุกคนดู นี่นะฮะ พระประธานภายในอุโบสถหรือภายในโบสถ์นี้นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งจำลองมาจาก จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ อยู่ด้านหลังเลย แต่ที่แตกต่างจากนั้นก็คือตรงบัวฐานที่ฐานทุกชุกชีนะครับ เป็นกลีบบัว อันนี้จะเป็นเซรามิกที่ เผาขึ้นมาแล้วในส่วนของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ที่เป็นสีทองเนี่ย จะมีส่วนผสมของทองคำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน และตรงบริเวณนี้นะครับ ที่เป็น กลีบบัวตรงฐานชุกชีของพระประธานนะฮะ ตรงนี้ที่ เขาบอกว่า เป็นเซรามิกที่เผาด้วยตรงนี้จะใช้มีส่วนผสมของทองคำด้วยนะครับ นี่ นี่นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวยงามมากๆบานหน้าต่างในส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของบานหน้าต่างที่แกะสลัก เดี๋ยวนะฮะ ขอเอาหน้ากากออกนิดนึง อย่างที่เห็นคือแกะสลักจากไม้นะครับ อันนี้เป็นภาพ แกะสลักจากไม้เลยนะฮะ แล้วบางบางบานนะครับ จะเป็น ภาพที่ หน้าต่างเนี่ยจะเป็นลายฝังมุกนะครับ นี่เป็นหน้าอย่างเช่นประตูเนี่ยก็จะเป็น ฝังมุกนะครับ เป็นลาย เทพต่างๆนะครับ ที่ เฝ้าประตูนะครับ เทวดาประจำประตูนะครับ ก็คือจะฝังมุกประดับมุกนะฮะ แล้วก็บางบานก็จะเป็นลักษณะของการที่ เป็นไม้แกะสลักนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ โบสถ์นี้ไม่เหมือนที่อื่นก็คือจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งทั่วไปเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นทั้งด้านบนด้านล่างจะเป็นภาพวาดนะครับ แต่ที่นี่ด้านล่างจะเป็นเซรามิกเผานะฮะนี่ เป็นเป็นภาพจิตรกรรมที่ จะไม่ไม่ลบเลือนไปตามกาลเวลา เพราะเนื่องจากว่า เป็นการเผาเซรามิกเลย เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เผาติดกับกระเบื้องเลยนะฮะ อันนี้ นะครับ จะสามารถแบบว่าอยู่ได้นานแล้วก็คงทนนะครับ ตรงภาพต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ทศชาตินะครับ ในส่วนต่างๆ นะฮะ ก็คืออย่างเช่น อันนี้น่าจะเป็น ชูชกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ตรงนี้น่าจะเป็นกัณหาชาลี นะฮะ นี่ <laughs> แต่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าภาพจะแบบว่ามีการลบเลือนไป เพราะเนื่องจากเผา จากกระเบื้องเลยนะฮะ เป็นการวาดจิตรกรรมแล้วก็เผาด้วยกระเบื้อง กระเบื้องดินเผาเลยฮะ เพราะฉะนั้นคือภาพเนี่ยจะติดอยู่ในกระเบื้องเลย ไม่หลุด และจุดเช็คอินและสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับก็คือหาดเจ้าหลาวนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีนะครับเวลาช่วงเย็นเนี่ย บรรยากาศจะดีมากๆนะครับจะแบบว่าลมทะเลพัดมาแล้วก็ว่า สามารถมองไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้านนี้ได้เลยนี่ สวยไหม แดดแรงตอนนี้คืออาจจะแรงนิดนึงนะครับแล้วก็บริเวณบริเวณด้านบนนะฮะชายหาดก็จะมีพวกร้านร้านอาหารสามารถไปนั่งกินแล้วก็ชมวิวทะเลได้นะครับลมเย็นๆนะฮะมีเครื่องดื่มแล้วก็พวกอาหารซีฟู้ดต่างๆสามารถมานั่งดื่มนั่งทานอาหารทะเลกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันจ้าไป คุกขี้ไก่นี่นะครับสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองสี่สามหกนะครับโดย ทหารฝรั่งเศสซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยนะฮะอ่านะเดี๋ยวนะนี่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 อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าคุกขี้ไก่เนี่ยเขาสร้างเป็นป้อมปืนนะครับแต่ตอนหลังไม่ได้ใช้เขาก็เลยมาดัดแปลงเป็นคุกขี้ไก่เพื่อใช้กักขัง คนไทยที่ต่อต้านทหารฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเป็นคุกที่ทรมานมากเพราะเนื่องจากว่า ด้านล่างเนี่ยก็คือเขาจะแบบว่าเอาคนไทย ไป ขังไว้แล้วด้านบนก็จะเลี้ยงไก่แล้วไก่ก็จะขี้ลงมาใส่หัว นักโทษตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปชม จุดเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปของจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ และจุดต่อไปนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกับ คุกขี้ไก่เลยนะครับก็คือชายหาดแหลมสิงห์นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันเลยนะฮะแล้วก็เดินไปทางด้านนี้นะฮะสามารถมา เล่นน้ำได้นะครับมาถ่ายภาพมาแบบว่าเดินชายหาดได้นะฮะแล้วก็จะมีร้านอาหารต่างๆ นะครับให้เราแบบว่านั่งทานอาหารได้ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับก็ถือว่า บรรยากาศของ หาดแหลมสิงห์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนี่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 อันนี้คือเรามาตอนเช้าเลยนะครับแบบว่า มาเก็บบรรยากาศให้ดูว่าเออหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่เช็คอินของจังหวัด จันทบุรีก็มีที่นี่ด้วยนะฮะก็ถือว่าสวยนะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปชม จุดเช็คอินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปของจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนี่นะครับก็จะเปิดให้บริการตอน แปดโมงครึ่งแล้วก็ปิดตอน สี่โมงครึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้เราก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเข้านะครับก็คือผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท และก็เด็ก ยี่สิบ บาทนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ตรงจุดหลังเจดีย์นะครับนี่เจดีย์ ที่อยู่ตรงด้านหลังนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเดินมาด้านหลังเจดีย์นะครับจะเป็นจุดที่สามารถชมวิวน้ำตกผิวแล้วก็ถ่ายภาพกันน้ำตกผิวที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ สวยมากๆนี่ นี่นี่นี่ เห็นไหมเอ้ยนี่อันนี้เป็นป้าย <laughs> นี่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 สวยไหม นี่เราสามารถแบบว่ามอง มองลงไปด้านล่างได้เนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม สวยนะครับนี่ นี่ เย้น้ำใสมากดูนี่ และด้านหลังเราก็เป็นน้ำตกนะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่ สูงมากนู่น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 ถ้ามองเนี่ย จะเห็นน้ำตกนะครับที่มาอ่าตกลงมาจาก หน้าผาตรงด้านนู้นเลย นะฮะแล้วก็ หลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทุกคนรู้ไหมครับคำว่าอ่าที่มาของน้ำตกผิวเนี่ยมาจากอะไร นะฮะ น้ำตกผิวมาจากชื่อของพืชชนิดหนึ่งนะครับที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆเถาวัลย์ นะฮะเป็นไม้เนื้อแข็งที่เป็นแบบว่าเป็นเป็นไม้เลื้อยอ่ะ เขาบอกว่า อ่า เขาชื่อต้นต้นพริ้วนะฮะ ก็เลยนำชื่อต้นไม้เนี้ยมาตั้งชื่อเป็นน้ำตกนะครับก็คือเป็น อ่าบริเวณเนี้ยจะมี ต้นพลิ้วเยอะนะครับซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ ก็ถ่ายถ่ายให้ชมไปแล้วนะครับว่าน้ำเอต้นพลิ้วเป็นยังไงนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆเถาวัลย์นะฮะ นี่แต่ว่า ตรงนี้สวยมากนะครับแล้วก็มีปลาพวงด้วยสามารถแบบว่า มาถ่ายภาพกับปลาพวงซึ่งเยอะมากนะฮะ นี่นะครับนี่คือปลาพวงนะครับนี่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  ปลาพวงเห็นนะฮะ ลอยนิ่งๆกันอยู่เนี่ยนะฮะเต็มเลย นะครับด้านล่างก็มีนะฮะ นี่ปลาพวง ตรงนี้อยู่เยอะ มีอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนี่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  นะฮะ และอีกจุดต่อไปนะครับเป็นจุดเช็คอินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของจันทบุรีนะครับก็คือชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เลยแล้วก็ฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็คือเป็นโบสถ์นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ก่อนนะครับก็คือด้านนี้แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามข้ามแม่น้ำไปไปถ่ายภาพแล้วก็ไปเช็คอิน จุด ฝั่งตรงข้ามกันนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์กันนะครับไป นี่นะครับนี่เวลาเราข้ามมาปุ๊บก็จะมีแบบว่าจุดตลาดต่างๆให้เรามาซื้อของแล้วก็มาถ่ายภาพนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพแล้วก็มา ซื้ออาหารของกินอะไรต่างๆนะครับของที่นี่นะฮะ นี่ นี่นะครับ ขนมเทียน นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพ นะครับ สาม และจุดเช็คอินต่อไปนะครับก็คืออาสนะพระนางมารีอานะครับก็คือเป็นโบสถ์ซึ่งอยู่ด้านหลังนี่เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็จุดเช็คอินเวลา นักท่องเที่ยวที่มาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ นิยมมาถ่ายภาพแล้วก็เข้าไปชมด้านในกันนะครับ และอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้นะครับ เวลาเรามาจันทบุรีก็คือจุดนี้เลยนะครับ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยว มาถ่ายภาพยามเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีร้านขายของนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เลยนี่นี่นี่ นะฮะสามารถไปเดินซื้อของซื้อแบบว่าของฝาก พวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย นะครับ ได้เลยแล้วก็มาชมวิวตอนช่วงเย็นๆน่ะ จะบรรยากาศดีมากลมแรงมากอย่างที่เห็นหัวเหอกระเจิดกระเจิงเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้ นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปชม วิวตรงเนินนางพญากันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อนๆสามารถตามมาเที่ยวกันได้นะครับแล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ